สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับรวมถึงทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่9นะครับผมเดือน 10 2566นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับผม ก็ในสูตรนี้นะครับพี่ๆก็หลุดมา2งวดแล้วนะครับพี่ๆผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเนาะก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม หวังว่านะครับงวดนี้นะครับผมคงมาในตัวเน้นตัวเจาะเด้งๆปังๆนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคแอดมินของบ่าวหลองนะครับผม ในงวดที่แล้วนั้นนะครับ ผลที่ออก 171936 นะครับพี่ๆเนาะก็แนวทางของเรานั้นหลุดไปนะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกอีกครั้งนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับ ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับหลุดมา2งวดแล้วนะครับงวดนี้นะครับน่าจะมาเน้นๆนะครับในงวดนี้เนาะ สายวิ่งสายลูดนะครับเม็ดเดียวให้ไปที่นะครับในงวดนี้ สายวิ่งสายลูดเม็ดเดียวผมให้ไปที่เลข1นะครับพี่ๆ ให้ไปที่เลข1นะครับ ตัว เจาะนะครับ ก็จะมีในที่18 19 13 12 16นะครับผม18 19 13 12 16นะครับ ในตัวเน้นนะครับผม เจาะ5คู่จะเน้นให้3คู่นะครับ ตัวเน้นผมให้ไปที่18 12นะครับ13นะครับผม18 12 13นะครับสลับพี่ๆท่านใดที่ทุนน้อยเนาะเน้นให้3คู่นะครับเจาะให้5คู่นะครับ3ตัวนะครับ ผมให้ไปที่9 9 1 2 918 นะครับผม นี่เลยนะครับผมเนาะ912 918 สลับ 3 ตัวนะครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะครับ วิ่งรูดก็จะประมาณนี้นะครับเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางนั้นหลุดมา 2 งวดแล้วนะครับหวังว่านะครับงวดนี้ขอให้มาตรงๆเน้นๆในตัวเน้นตัวเจาะเนาะนะครับหรือว่าท่านใดยังไม่แน่ใจก็รอเปรียบเทียบกับแนวทางเลขธูปหรือว่าในโค้งสุดท้ายได้นะครับผมก่อนออกไปนะครับก็ขอกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ